เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรามาแก้ปัญหาจอ จอมันแตกนะครับ แล้วทีนี้ขี้ไคลเรามันเข้าไปหรือว่าน้ำมันเข้าไปแล้วเราสัมผัสไม่ได้นะครับ อันนี้มันไม่ได้เปิด โอ ที จี ไว้อยู่แล้ว ทุกรุ่นก็จะมีพวก Samsung พวก vivo อะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องเปิด โอ ที จี ก่อนอะไรอย่างงี้นะครับอ่าเอาจริงๆการเปิด โอ ที จี การบังคับเปิด โอ ที จี ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะ บางทีเราต้องอาศัยแบบว่าเราต้องกดยืนยันด้วยไงอ่าดังนั้นดังนั้นมันก็จะมีปัญหานะครับ แต่ว่าเราไปเปิดโหมดผู้พัฒนาก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่าเราไปเปิดโหมดผู้พัฒนาทิ้งไว้ก็ทำได้เช่นกันอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมานี่ครับเสียบปุ๊บนะอ่าไหนดู ถ้าเกิดว่าขึ้นแสงนะครับ ก็แปลว่าเมาส์สามารถใช้ได้ใช่ไหมเราสามารถที่จะลากนะครับอืมเราสามารถที่จะกดออกอ่าเราสามารถลากแล้วก็กดออกนะครับ นี่เราสามารถกดออกได้นะ เป็นอย่างนี้นะครับนี่เราสามารถตั้งค่าหรือว่าสามารถที่จะเข้าไปที่การตั้งค่าอะไรต่างๆได้อ่านี่ปึ๊บนี่ครับ เราทำได้ใช่ไหมเรากดตรงกลางเราก็สามารถทำออกได้นะครับ เราสามารถออกได้ให้กดนี่เราสามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับ สามารถใช้แทนได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับพวกซัมซุงนี่คือสามารถเสียบปุ๊บเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าจอเราพังหรือว่าเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเราอยากเอ้ยจอเราพังแล้วเราอยากดู YouTube เราอยากดู Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ โอ ที จี เนี่ยแก้ไขได้แล้วก็เมาส์นะครับ ดังนั้นมือถือพังนะครับ มือถือจอแตกก็สามารถแก้ไขได้ครับทำให้สัมผัสได้หรือว่าสามารถทำให้เรากลับมาใช้ได้เป็นปกตินะครับ แต่มันคงไม่ปกติหรอกก็เล่นเกมไม่ได้ก็เป็นอีกก็เป็นอีกหนึ่งละที่ปัญหาที่มันตามมานะครับ แต่ก็อย่างน้อยๆก็แบบเออพอดู YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมก็พอทำได้เนาะ